อืม
เชื่อไหม เข้าเรื่องแรกเลย ฟางเหนื่อยไหมที่เป็นฟาง
ไม่
เพราะ
เป็นกูมาเนี่ยไม่เนี่ย
อ้าวไม่รู้ คนดูอยากถาม
ไม่เลย
เหรอ ใช้ชีวิตทั้งแต่ละวันสนุกไหม
จินมาก
คนตีบะ
สนุกนี่ นอนทั้งวัน มึงเคยเห็นคนนั่งกินมะม่วงแล้วหลับปะ กูจะเป็นอย่างนี้
แล้ว แล้วคนที่เรารักมากๆกลับหนีเราไปอะ รู้สึกยังไงบ้าง
เจ็บสัส เจ็บมาก
ก๋วยเตี๋ยวอะ เจ็บจัด <chuckles> อยากให้เขากลับมาไหม
อืม ไม่รู้เดี๋ยว กูสับสนกับตัวเองมาก ก็คือแบบมึงมึงเคยเป็นปะคือมึงเจ็บไปแล้วอะ นี่ให้เขากลับมา
แต่ถ้ากลับมาก็เอา
แล้วไม่คิดเหรอว่าจะเจ็บแบบเดิม
มันก็ต้องอยู่นะ
แล้วเราจะกลับไปทำไม ในเมื่อเราก็มีคน เมื่อกี้นี้อยู่แล้ว
ตืดๆไม่อะ
อ๋อนั่นก็เรียกว่าเพื่อนเหมือนกัน
ก็แต่ว่า คือจริงๆอะ อืมไม่ต้องไม่ไม่จำ คือมันไม่ต้องกลับมาแต่ว่ามีกันแบบ ไอ้นี่ได้อะ
ก็เหมือนว่า คุยกันดีกว่า แต่ไม่ต้องกลับไปแบบเดิม มันแบบพี่น้องคุยกัน
อืม เขาทักเราก็คุยเขาไม่ทักเราก็ไม่คุย
แต่บางทีกูก็มีหวัง แต่กูลืมไปว่า ตอนนี้เขาจะไปอะ
อืม มันเป็นตอนที่เรารักเขามาก แต่เอาจริงๆกูอยากใช้ชีวิตแบบไม่มีแฟนอะ แต่มันก็อยากมีใครข้างๆไหม
อืมอยู่คนเดียวชิลๆสบายๆตอนตอนที่เขาจะไปนี่เหมือนใจจะขาดเนาะ
อืม
อืม แบบ
กูก็สมเพชตัวเอง
ทำไมอะ
มันดูยื้อเกินไป มันดูรั้งเกินไป ก็หน่อยอะว่าอยากไปอย่ารั้งไว้อะ แต่มันก็ดีแล้ว ที่เขาไป เพราะว่า มันมันดูอะไรทีหลังมันแบบ มันฮะ มันแบบอุ้ยอย่างนี้เหรอ เป็นอย่างนี้เหรอ อะไรแบบนั้นอะ
อืม ไปยื้อเขานานไหม
ไม่ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาจะไปอะเพราะว่า โอเค ถ้ายื้อแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปอะกูก็ โอเคก็พอ
คำที่เจ็บของ คำที่เจ็บที่สุดของเขาที่เขาพิมพ์มาคือ
แต่หนุ่มตัวเฮือน เป็นหนึ่งกูนึกไม่ออกจำไม่ได้
คำของเขาอ่ะ มันไม่เจ็บ แต่มันเจ็บตรงที่ว่า พอมันอันนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าแล้วเราไม่รักกันตอนไหนอะไรประมาณเนี้ยเพราะเราแล้วเราก็ดูออกว่าเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนไหนไง
แต่ฉันงงนะ ที่เขาคิดอยากจะกลับมา ในเมื่อเขาไปจากเรา
มันไม่เชิงว่าความคิดอยากจะกลับมา แต่คือมันสามารถคุยกันได้
เขาเริ่ม ที่จะกลับมา อยู่กับการคุยกันแล้วอะ
อืมมันมันก็ใช่อ่ะ แต่แค่แบบว่า รู้เลยรู้กูรู้แค่นั้นอะแต่ผมว่าก็อยู่แต่
แล้วกับรักครั้ง แล้วกับรักครั้งใหม่ล่ะ เป็นยังไงแล้ว เป็นยังไงบ้าง
มันไม่เชิงว่ารักครั้งใหม่แต่กูตอนนั้นกูรู้สึกว่ากูคุยกับใครก็คุยเรื่อยๆแต่กูเลือกคนแม่กูคุยแบบหลายคนไงแล้วข้างใหม่จริงๆกูไม่อยากเริ่มต้นใหม่ค่ะแล้วมันรู้สึกว่าในชีวิตวัยรุ่นอะความรักของวัยรุ่นอะมันมีตอนจบอยู่แล้วมันไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไปสำหรับบางคน
สำหรับบางคน
เพราะบางคนมันคบกันนานเพราะอะไร เขาไม่ได้อยู่ด้วยจ้ะแกไปหากัน แต่อย่างกูเป็นคนที่แบบว่า เอาจริงๆถ้ากูคบใครกูก็อยากไปอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่ามัน มันเป็นวัยรุ่นนะมึงมัน มันรู้สึก แปลกๆกับตัวเอง แกคิดปะ
ความคิดฉันอะ ตอนที่คบกันอะ ไม่อยากไปหากัน การไปหากันทุกวันอะทำให้ความคิดถึงอะมันจะหาย เพราะมันเจอหน้ากันทุกวัน
แต่
แต่มันก็แลกมาด้วยข้อเสียคือ อย่างที่มึงพูดอะ คือความรักมึงคือ ถ้าไปเจอหน้ากันทุกวันอะมันน่าจะดีกว่า ดีกว่าเราแบบห่างๆเหินๆ ความคิดกูคือ ถ้ามันห่างเหินอะ แล้วมันไป ก็ไปอยู่ด้วยกัน แต่อยู่ด้วยกัน มันก็ไปเหมือนเดิม ถ้าคนมันจะไปอะนะ
แต่อย่างกูที่กูไม่เริ่มต้นใหม่เพราะกูสับสนกับตัวเอง ใจหนึ่งมันก็แบบแบบนี้อีกใจหนึ่งก็แบบนี้ ก็เลยรู้สึกว่า กูไม่เริ่มต้นใหม่กับใครดีกว่าเพราะว่าถ้ากูเริ่มต้นใหม่ปุ๊บ มึงความทุกความสัมพันธ์อะมันมีตอนจบอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าไม่มีตอนจบ แต่ใช่ว่ามันจะจบแบบไหน
จะไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายอะ
เล่มสุดท้ายได้มันก็สามารถอ่านใหม่ได้แต่ว่าเป็นเล่มใหม่ คนเดิมอ๋อไม่ใช่
ก็ไม่รู้จะกลับไปหาเขา
ไม่ไม่อยากเปิดอ่านแล้วอะ
แต่ฉีกตอน มันมันยังไงวะ ไม่อยากเปิด เล่มใหม่อ่าน แต่เล่มเก่า ก็คือยังวางอยู่ แต่เล่มใหม่ก็คือวางอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่อยากเปิดอ่านอ่ะ มันยังไงวะ
ก็พูดง่ายๆคือมันมีหนังสืออยู่ แต่ยังไม่อยากอ่านตอนนี้ อยากอ่านนิยายก่อน ให้มันจบไวๆแบบ เรื่อยๆเปื่อยๆมันจบเล่มนี้ก็ไปอีกเล่มหนึ่งได้
อืม
แต่อย่างกูกูอ่านเล่มเก่าเป็นเวอร์ชันไง
น่ะสรุปว่าน่ากลับไป
นี่เห็นเหรอชีวิตกูลูปมากเลยนะ
รูปอะไร
ลูปกับคนเก่า
อ่ะแล้วบอกว่าไม่ไม่อยากกลับไป
ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่หมายถึงว่าในชีวิตกูอะ โนความรักมันวนลูปแต่อยู่กับคนเก่าอะเช่นกูเลิกเปิดคนนี้อ่ะคนนึงเข้ามาคนคนนู้นก็คือคน อืมก็เลยแบบ อุ้ยแต่กูคิดไปคิดมาแล้วเว้ย เจะอืม กูคิดไปคิดมา คือเราเคยคบกันไปแล้วอะ แล้วเรากลับมาเป็น แล้วเรากลับมาซบกันอะ มัน คือเราอ่านจบไปแล้ว เนี่ยเราเราเล่นอ่านมันแล้วก็ก็เหมือนเราปุ๊บ คนกดแล้วอะ
มัน มันจะไม่สนุกเหมือนเดิมเหรอ
นี่มันไม่กี่ปี และนี่เกิดอะไรใหม่ๆเกิดอะไรเลย
ในความคิดกูอะ อยากกลับไปอ่าน กับคนที่กูคุย ทั้งๆที่รู้ว่ามัน ก็คงเหมือนเดิม เพราะเคยอ่านไปแล้วอะ แต่กูคาดหวังว่ามันน่าจะมีหน้าสุดท้ายที่กูลืมอ่านหรือเปล่า
ชาวบ้านท่านดู
ก็ในกล้องเห็นได้เลยนะ มีน้องแมวด้วย
มี
อืม เธอน่ะแมวอยู่เนี่ย มันกูคุยกับ อืม หนักมาอยู่นี่ ควาย มึงตอบแต่อะไร กูเป็นเจ้าของช่อง นั่นแหละ พอกู กูไปเจอกันอะ จิตใจหนึ่งแม่งไม่อยากเจอเลยแบบไม่อยาก ไม่อยากเจอ
ตีสาม
อืม กูอยากจะนั่งอยู่ถึงตีสี่อะ กูจะได้กลับบ้าน
ง่วง
เออ นั่นแหละ กู ใจกูแบบไม่อยากเจอเลย แต่พอกูไปต้องเจอใช่ไหม มันโคตร ตอนนั้นอะโคตรตื่นเต้น กลัวด้วย อืม อีกใจหนึ่งก็อยากเจอ แต่ลึก ๆ อะ ก็ไม่อยากเจอ มันเป็นความรู้สึกที่แบบงง ๆ อะ เข้าใจเปล่า เออ แล้วพอมันมาได้ยินเสียงมันปุ๊บ ได้ยินแบบมันคุยกับพวกไอ้ อย่างเงี้ย โอ๊ย ไม่คุยกับคนในกลุ่มกู อย่างเงี้ย อืม กูเลยเปิด เปิด ออกไปดู มันก็เป็นความแบบเงียบ ๆ นู่นนี่นั่น แต่ที่ความที่กูอยาก อยากกลับไปอ่านเพราะว่าอะไร เป็นคนแรกที่ไม่ได้คุยกันแล้ว แต่
แต่อย่าเลยเล่มเก่า
อืม
เล่มเก่าอย่างนั้นก็อย่างนั้นอะกูไม่ได้ซีเรียสกับชีวิตความรักอะไร
แต่คำที่เก็บ แต่คำ แต่คำที่เจ็บที่สุดสำหรับกูคือ
เขาสามารถจับเราโยนทิ้งตอนไหนก็ได้
ใช่ ไปแล้ว ตื่นนอน กิน ทำไมไม่เสร็จมาทีเดียววะ